หลังจากยานของกอริโอถูกขโมย โกคู ชินและกอริโอต้องออกเดินทางด้วยสองเท้า เนื่องจากอากาศในแดนปีศาจหนักหน่วงเกินกว่าจะบินไกลๆได้ โกคูจึงลองดูก็เป็นจริงอย่างที่กอริโอว่า จนทั้ง3คนเดินทางมาถึงทะเลแห่งความมืด จึงตัดสินใจบินข้ามช่วงสั้นๆ แต่จู่ๆสัตว์ปีกขนาดยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาหมายจะงับโกคู โชคดีที่เขาหลบพ้นด้วยเสี้ยววินาที กรอริโอตัดสินใจลงมือเองหลบลูกไฟของสัตว์ร้ายก่อนพุ่งเข้ากระแทกด้วยลูกเตะเต็มแรงส่งมันตกกลับลงทะเล โกคูตื่นตะลึงในพลังของกรอริโอถึงขั้นเอ่ยปากชมว่าแข็งแกร่งกว่าท่านไคโอชินซะอีก ไม่นานนักโกคูสัมผัสถึงพลังซ่อนเร้นมีใครสุ่มโจมตีอีกแล้วก่อนปีศาจยักษ์พร้อมค้อนจะโผล่มาจากหลังหินโกคูหลบได้อย่างคล่องแคล่วและเตะทีเดียวจบ กรอริโอสงสัยว่าโกคูรู้ได้อย่างไรโกคูจึงอธิบายว่าเขาสัมผัสพลังคิได้พลังที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาซึ่งเป็นเรื่องใหม่สำหรับชาวแดนปีศาจกลุ่มเดินทางต่อจนเจอร้านน้ำชาริมทางจึงแวะพักกันที่นี่สักครู่ โกคูนั่งกินกิ้งก่าย่างอย่างอร็ดอร่อยขณะที่กรอริโอสอบถามเจ้าของร้านว่ามียานหรือไม่แม้จะไม่มียานแต่เจ้าของกลับเสนอสกายซีดเมล็ดบินได้ที่จะพาพวกเขาไปได้ราว120 กิโลเมตร โกคูเดินดูสินค้าภายในร้านและเจอของแปลกอย่างแมลงฟื้นคืนชีพกินแล้วจะช่วยฟื้นฟูความแข็งแกร่งได้หรือแม้แต่แมลงผสมผสานที่แบ่งครึ่งกินกันสองคนพวกเขาจะรวมร่างกันชั่วคราวทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นโกคูสนใจทันทีและขอให้กรอริโอซื้อให้ หลังจากนั้นทั้งสามขึ้นสกายซีดและถูกส่งขึ้นฟ้าอย่างแรงโดยไม่มีพวงมาลัยพวกเขาต้องกระโดดลงก่อนพุ่งตกทะเลอีกแห่งอย่างเฉียดฉิว ตอนนี้เหลือแค่ครึ่งวันก็ถึงปราสาทโกคูเสนอให้เราบินไปโดยใช้แมลงฟื้นคืนชีพแต่กอริโอและชินต่างไม่ชอบแมลงเลยไม่เอาด้วย ระหว่างเดินทางโกคูถามถึงดราก้อนบอลของมหาโลกปีศาจ กอริโอบอกว่าต่างจากโลกตรงที่ไม่มีการซ่อนไว้ทุกคนรู้ว่ามีอยู่3ลูกแต่ละลูกอยู่ในโลกปีศาจ1 2 และ 3 และมีทามากามิเฝ้าอยู่ต้องเอาชนะให้ได้เท่านั้นถึงจะได้มาซึ่งไม่เคยมีใครทำสำเร็จ โกคูเห็นว่าเป็นความท้าทายที่น่าสนุกแต่ชินเตือนว่าเรามาเพื่อช่วยเดนเด้โกคูเถียงว่าถ้าได้ดราก้อนบอลก็สามารถอธิษฐานให้ทุกคนกลับมาเป็นผู้ใหญ่ได้กรอริโอก็เห็นด้วยว่านั่นเป็นไอเดียที่ดี พวกเขาเดินทางเข้าสู่เมืองอีกแห่งและเจอกองทัพทหารตรวจการกองทหารของมหาราชาปีศาจราชาโกมากำลังรีดไถของบรรณาการจากชาวบ้านนับแต่นี้เป็นต้นไปบรรณาการจะเปลี่ยนเป็น3เหรียญทองใครก็ตามที่ไม่อาจหามาได้จะต้องสละอายุขัย3ปีต่อเหรียญแทน โดยที่ไม่มีใครหนีไปได้ เพราะด้วยปลอกคอเวทมนต์ที่อยู่บนคอ ยังไงทหารตรวจการก็ตามเจอ ก่อนที่โกคูจะเข้าแทรกแซงจู่ๆมีบุคคลปริศนาในหน้ากากโผล่มาขว้างระเบิดวาซาบิเข้าใส่พวกทหารตรวจการ แต่ระเบิดดันไม่แรงพออ้าว พวกทหารตรวจการจับตัวหน้ากากได้ แต่โกคูคว้ากระบองวิเศษพุ่งเข้าช่วยและจัดการทหารไปได้หลายคน สถานการณ์เริ่มวุ่นวาย กลุ่มของโกคูจึงรีบหนีออกนอกเมือง และพบกับบุคคลในหน้ากากอีกครั้ง ผู้ที่จะเปิดเผยตัวตนในทันใด